เป็นข่าวสารงานบุญจากทางศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในพื้นที่ของจังหวัดระยองครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองและคณะกัลยาณมิตรจังหวัดระยองได้ลงพื้นที่มอบข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยหรือว่าภัยน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดระยองครับ คณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง บ้านช่องลม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง และคณะตัวแทนกัลยาณมิตรชาวจังหวัดระยอง ได้เดินทางไปเยี่ยมและถวายน้ำดื่ม พร้อมด้วยอาหารแห้งแด่สวนป่าปฏิบัติธรรม วัดท่าเรือแกลง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง และชุมชนบ้านล่าง ตำบลบ้านนา ซึ่งบางหมู่บ้านนะครับยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่นะครับมอบข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วม ณ ชุมชนกรอก ต้นโพ เทศบาลเมืองแกลง และชุมชนทะเลน้อย อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ โดยทางผู้ประสบอุทกภัยหลายท่านนะครับ ก็ต่างมีความปลื้มปีติใจที่คณะสงฆ์และเพื่อนกัลยาณมิตรไม่ทิ้งกันในยามเดือดร้อนเช่นนี้สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดระยองนะครับ หลังจากฝนตกในพื้นที่จังหวัดระยองทำให้น้ำป่านะครับไหลหลากแล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมหลายหมู่บ้าน ซึ่งพื้นที่เดิมนะครับที่เคยท่วม และมีหมู่บ้านจัดสรรหลายโครงการก็ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วย โดยการทะลักของมวลน้ำครั้งนี้เป็นรอบที่ 3 นะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ โดยมวลน้ำได้เอ่อจากคลองนะครับเข้ามาทับท่วมถนน ก่อนขยายวงกว้างท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมาก โดยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้นำกระสอบทราย พร้อมข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในขณะนี้ด้วยนั่นเองครับ